Gssspotted
พี่หมื่นช่วยผมด้วยครับ
ฉันยังเอาตัวเองไม่รอดเลยแทนอย่ามาเอาความหวังจากฉันไปเพราะฉันน่ะคนเดียวก็ท้องเดียวของฉันมันต้องเอาอาหารที่3 ถึง 4 ชุดอะสาย
อ้าวพี่ผมอ้วกอีกแล้วป้องกันเชียร์
ใจเย็นใจเย็นไอ้แทนใจเย็นใจเย็น
ขีดมันเล็กมากไอ้ไหนไอ้ไหน
ใจเย็นใจเย็นไอ้แทน กูหาอะไรมึง
แทน
โอ้ my god
กินอยู่กูหาอะไรมึงกินอยู่
โอ้ย
กูหาอะไรมึงกินอยู่กูหาอะไรมึงกินอยู่กูหาอะไรมึงกินอยู่
ฉันไม่มี ถ้าเกิดฉัน กินเนื้อฉันแทนกินเนื้อฉันเถอะ
อย่าหยุดกินกันเอง
พี่ผมต้องกินน้ำก่อน
มึงเป็นอะไรจะกินกันเองอย่างเดียวเลยเนี่ยอย่ากินกันเอง
พี่ว่าพี่ต้องไปหาหินก่อนวะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหน
แข็งใจแข็งใจแข็งใจฮึบไว้ฮึบไว้
เดี๋ยวนะ
ฉันจะทำอะไรวะเนี่ย
ระหว่างนี้ก็
กูวิ่งมาแล้วกูวิ่งมาแล้ว
คือกูอ้วกแล้วก็กู
คุยไฟใช่
ทิ้งเองไว้ก่อนสินะ
ก็เจ็บ
เอาละเอาละเอาละกินไปแล้วไปนอนกินไอ้พวกนี้ไปแล้วไปนอนนะมันนี่มันนี่มันนี่กินกินกินแล้วไปนอนค่อยๆกินนะค่อยๆกิน มันอาจจะใช้
มันบอกให้มึงหูปากอะตัวละครอะ
ไอ้สัตว์กูช่วยมึงอยู่นะมึงอยากโดนขวานจามหรือไงเวน
อ๋อขอโทษขอโทษ
ไม่ได้ถ่ายโกงเลย
ไปนอนไปนอนไปนอนโอ้โหอันนี้ก็เกินเดี๋ยวก็ไม่ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ไม่มันกินแล้วคือมันยังแดงๆอยู่อะอ้าว
ไปนอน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 ไอ้เหี้ยคำ
อ้วกอ้วกอีกแล้วอะไอ้ไหนหยิบผิดเห็ดเปล่า
ไปนอน
สั่งหมอไปนอนไอ้สัตว์มึงไปนอนไปนอนก่อน
ไปนอนไปนอน เออ เอ้ยแทนแกเครียดเกินไปหรือเปล่าไปนอนซะ
ใช่ใช่เคียไปนอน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 เอเอเอ
โลก
เอ นกบินข้ามแดนสนธยา
อันนี้คือการ
นอนนาคนด
กล่อม คนนอนในสมัยอยุธยาอย่างนั้นเหรอ
ี
ผมจะไปหาหินนะครับ
คุณไนท์
เฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ไอ้ไหน
หา
ใช่แล้วอะไร
มันรักษาผิดจุดว่ะมันไม่ใช่นอนเว้ยพลังงานกูเต็มแต่คือแบบหัวใจกูจะแตกแล้วอะ
หิน
ไม่คือแล้ว
เพราะผมเป็นแผลต้องแขนอะ
ฉัน
เฮ้ยคนป่ามาคนป่ามา
เฮ้ยเชี่
ไหน
พี่ผมยังไม่พร้อมสู้พี่บวง
ย คนป่ามาถูอ้ามถูอ้าม
มา
อูรือ
หัวมา
อูรืออูรือ
แตกหนึ่ง มาโอ้ระ
บูดาบูดาบูดาบูด
โอ้ระ
ขลาไม่มีตัวขลามีตัวขลามีตัวขลามี
า
โอ้
ตัว
ย
โอ้
เออเป็นยังไงล่ะอ๋อผมตาย
ระ โอ้ระ
อู อูรืออู
ระมีสี่ด้วย
มันลดลงไปแล้วมันลดลงไปแล้ว
ไอ้แทงแกเป็นอดีตมนุษย์ไปแล้ว
เอาละมันตายแล้วเราก็ต้องเอาเนื้อมันมาแดกยังไง
หยุดเอาเนื้อมากินนะ
ลบ อันนี้อะไรเนี่ย Human Meat จะแดกเนื้อมนุษย์อีกแล้วเหรอ
Human meat raw The fuck man ouch เตาเผาถ่านจากโอ
เออฉันมีโอ้ยพอกินเลือดมนุษย์ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามาแบรนด์มาแบรนด์
้แป๊บนึงนะ
ใช่แล้วล่ะกินเนื้อมนุษย์มันจะทำให้ประสาทหลอน
<laughs> มันยังไม่เลิกแดกเนื้อมนุษย์กันอีกเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย มันกินไม่ได้โอ้โห
เอาล่ะแล้วไอ้เปรตตัวไหนมันมานั่ง
ไอ้เหี้ยมึงกินแล้วมึงแทะกระดูกกันไปในนี่เลยอะพี่มันแบบ
ทำนี่ตั้งเยอะแยะวะเนี่ย
finger licking good นะพี่ดูดิ กินกันเป็น KFC เลยอ่ะกระดูกทิ้งไว้เต็มเลย แป๊บนึงนะ
ไม่รู้อ่ะมันมีเปรตตัวไหนเอาไปก็ไม่รู้
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงเป็นพี่บ่วงจะตายอะพี่บ่วงทำไรพี่บ่วงทำไร
ไม่พี่ไม่ตายเมื่อกี้เสียงของไอ้เปรตนั่นน่ะ
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยพี่หมื่นนะพี่เนี่ย
<laughs> ก็มันได้ไปกินเนื้อมนุษย์น่ะเซ่
เฮ้ยเอ้ยชุบก็ไม่ได้ไอสัตว์แม่ง
เดี๋ยวนะไฟดับไปอีกแล้ว เฮ้ยนี่ไงได้ charcoal แล้ว charcoal เฮ้ยเอ้ย
แป๊บนึงนะ เป็นไรพี่เป็นไร
เฮ้ยพี่หลอนเนี่ยพี่หลอนประสาทเห็น
เป็นไร
คนป่า เห็นหรือเปล่าเนี่ยคนป่ามาไล่ตีพี่อยู่อ่ะ
ไหน
ไม่มี
ไม่เห็นไม่เห็นพี่หลอน
ไม่มี
พี่ต้องสู้กับมันตัวตัวสินะแม่งเอ้ยอ้า เอ้ยเนี่ย
เอ้ยอย่านี่ฉันเอง
บล็อกบล็อกบล็อก
ไม่ สายบวกนี่ฉันเองนี่ฉันเอง
โอ้ยพี่นี่ผมเองนี่
เฮ้ยนี่ฉัน
เอ้ยมันไป
ผมเอง
เอง
แล้วมันไปแล้วมันหายไปแล้ว
เอาแล้ว นี่พวกเราเองเฮ้ยแบมบูล็อกแสดงว่าต้องไปหาไอ้ต้นไผ่ใช่ไหม
ดักไฟแอร์
จริงๆแล้วคนป่าที่เจอนะไม่ใช่นั่นคือชาวพื้นเมืองที่สงบสุขทั่วไปแต่พี่นั่นแหละคือคนป่า
ใช่ละ
<laughs>
เดี๋ยวนะ ใครก็ได้หาไม้มาเพิ่มสิจะได้
ได้ ดูพี่งูออก
ไม้มีเยอะเลยพี่ผม
มาทำ
ดูพี่งูที
หมายถึง log หรือ long stick หรือว่า stick หรืออะไรพี่
ที่ดักฟางเพิ่ม stick อะจะเอามาทำที่ดักฟาง
ดูพี่งูให้ฉันทีสิ
อ๋อผมมีอยู่
เพิ่ม
มันมีอยู่เพียบเลยพี่อุ้ยเชี่ยตกใจพี่หมื่นเย็ดแม่มึงเลย
พี่ผมตอบให้ที่บ้านแล้ว
ดูพี่งูให้ฉันที
ไหน
งูไหนอ่ะมันมีงูหลายงูเลย
toxin เหรอ toxin
ไม่ ใช่
ติดพิษเหรอ
มันกัดฉันแล้วดูพี่งูให้ทีสิ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บมันมีเดี๋ยวดูพิษเบื้องต้นให้ก่อนไหนดูไหนแป๊บนึงนะ
ไม่รู้น่าจะอยู่ที่ขา
ดีขึ้นไหม เอาแป๊บนึงนะ
เอาเป็นว่า แล้วเป็นอย่าบอกนะว่าเป็นไหนเป็นหนองในช่องปากหรือเปล่า
Tobacco ผม tobacco antitoxin เดี๋ยวนะมันเป็น venom นี่ใช่ไหม
สหายนาย
ขึ้นมาแล้ว
อะไรเฮ้ยเหมือนผมจะเจอแล้วใช่หรอวะไม่ใช่หรอวะ
สวยพี่บ่วง
หายนายหันมาข้างหลังสิ
อะไร
คือผมโคตรหิวข้าวเลยครับพี่
ไอ้เหี้ยตายหลอนแล้ว พี่หมื่น
โอ้ my god ผมร้อนเหมือนกันแล้ว
เดี๋ยวนะ
เชี่ยหลอน
เอออ๋อพี่เอาปิงออกเองละ
มามามาพี่
เฮ้ย
พี่เอาปิงออกเองละ
เชี่ยโดนทันอิดพอมึงอะไป
พี่ผมหลอนแล้วว่ามันหลอนใส่หัวผมอ่ะ
ใช่พี่ก็กำลังหลอนอยู่ใครหาไม้มาได้เยอะๆพี่จะเอามาดักปลา
ออกไป ไม้ไม่พอพี่มันมีไม้อยู่เยอะมากเลยนะพี่ตรง
โอเคผมนอนก่อนผมนอนก่อน
เนี่ยมันต้องใช้อีก25เนี่ย
โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงพ่อผมได้ยินเสียงแม่
เอ้ยใจเย็นไหนมันแค่เสียงในหัว
โอเค
อย่าไปฟัง
พี่เสียงในหัวมันไม่แค่เสียงในหัวของเรามันไม่แค่เสียงในหัวมันไม่จริง
เราต้องการ stick อยู่อีกเยอะเลยนะ
พี่ผมหลงทางผม
สวย
หลงทางผมได้ยินเสียง
อยู่ตรงไหนอะนะอยู่ตรงไหนอะ
ผม
กลับมาที่กองไฟก่อนดิ
หาไม่เจอพี่ผมอยู่ไหนไม่รู้อะ
ไหนเราต้องกลับมาก่อนอยู่ไหน
พี่อยู่ไหนอะผมอยู่ไหนอะ
ไอพี่หมูนี่ก็จะแตกอีกแล้วเหรอวะ
เชื่อหรือว่าเรากำลังฝันอยู่ที่เราติดป่าไม่ใช่ความจริงที่เราติดป่าไม่ใช่ความจริง นี่นะผม
นี่มันคือ
เฮ้ย
พี่เรามีที่อาบน้ำยังเนี่ยพี่บ่วง
ความจริงไหน
เฮ้ย พี่ผม อันนี้ literally ว่ะ
ผมกำลังจะหิวตายแล้วพี่บวง
ผมหลงว่ะพี่ผม ไม่
ไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่า
หายตัวไปแล้วเหรอ ไหนยังหาทางกลับบ้านไม่เจอเลยเหรอ
ใช่พี่ผมอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคือตอนนี้ผม เฮ้ยผมได้ยินเสียงงูเชี่ยงูจริงด้วยวะ
โอ้หิวหิว
เดินลงใต้เหรอเอ้ยอ๋อถามทิศเอ้ยอ๋อมันถามทิศเพื่อนได้พี่กดดู
โอ้
F ให้หน่อยดู F แล้วกดดูทิศให้ผมหน่อยเลื่อนลูกกิ้งมันจะดูทิศได้อะ
นี่อยู่ SIW 19.5
SIW ฮะอะไรวะพี่
เดี๋ยวนะ
มันไม่มี 52
นี่เราอยู่ทางที่ไหนอ่ะ 51เหรอ
51
51W นะอ๋อนึกว่า
51 W
SIW
51 W แล้วเสาพี่เสาอะ
51W 19S
19S อ๋อเชี่ย
51W 19S
เข้าบ้านค่ะ
โอ้เป็นอย่างนี้เองเหรอ51 19
เฮ้ยมีปิงด้วยสัตว์เชี่ยผมร้อนหนักเลยเอาไป
<laughs> เอาใจดีไว้ไหน
พี่มันบอกเสียงมันบอกให้ผมไม่ตายอะ
มันไม่มีปลาเนี่ยให้ตายเหอะ อย่าไปฟังมันมันเช้าชุย
นี่มันเช้าช่วย
ไอ้มันเช้าชุย
มันเช้าช่วย นั่นคือเสียงพี่เราเฮ้ยเสียงพี่เราเป็นเสียงจริงปะวะ
เจอปลาแล้ว
นี่พี่มีตัวจริงหรือเปล่า
เสียงจริงนี่เสียงพี่พูดอยู่
ใช่พี่มีตัว
พี่พูดจริงเสียงจริง
พี่ผมเจอลูกหมูอ่ะ
51 W 19
เจอลูกหมูก็ฆ่ามันสิวะ
51 W 19
อย่าปราณี ไม่ใช่ลูกหมูก็เราเนี่ยแหละที่ต้อง
51 W
มันวิ่งเร็วมากอ่ะโอ้
รอด
my god
<laughs>
51 51 W 19 S
ใส่ไฟไปก่อน
51นั่นบ้านเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่า
cooking ผมเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
เฮ้ยนั่น บ้านเราใช่ปะ นั่นบ้านเราหรือเปล่า
cooking ผม23แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวผมแค่หลอนไป นั่นคือพี่หมื่นตัวจริงเหรอพี่หมื่นหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ ผมกลับมาแล้ว
เออช่วยด้วยครับคือผมกำลังจะตายแล้วอ่ะ
พี่ บอกพี่ เห็นผมหรือเปล่าพี่บอกพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นบวก
นายยินดีต้อนรับกลับมา
<laughs> เดี๋ยว อุ้ย นาย
ช่วยผมด้วย
อ๋อฉันจับมืออยู่ฉันจับมืออ๋อนี่จับมือฉันสิ
ผมกลับมาได้ผมกลับมาได้จริงด้วย
เฮ้ย
เออกูตายอันนี้กูตายของจริง
เฮ้ย น็อตไอเชี่ย
กูโดนพิษงู
หลอนจัดแล้วว่ะพี่ตอนนี้หลอนจริงหลอนแบบหลอนไม่ไหวอะ
ไอ้แทนตายหลอนแล้วหลอนอีกแล้ว
ไอเชี่ยหลอนไม่หยุดเลยพวกยี่นี่ตายกันเก่งมากแม่
<laughs>
ไอ้ยาเอ้ยกูบอก
แม่งเอ้ยทีหลังถ้าไม่รู้ทิศก็เป็นกุ๊กอยู่ที่บ้านสิวะ
เฮ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
พี่ผมด้วย
โดนอะไรอ่ะไอ้ไนท์
หลอนหลอนอีกแล้ว
ผมโดนคนป่าในไม่รู้ว่าจะจินตนาการหรือเปล่าแต่มันฆ่าผมแล้ว ไอ้เหี้ยมึงอย่าเก็บของกูมั่วกูขอร้องอะไรเวรเอ้ย แม่งเป็นยาที่กูอุตส่าห์เก็บมามึงเก็บไปก็ไม่ได้หาอะไรมันเป็นยาเหี้ยยากูคืน
แม่งเอ้ย เห็นอะไรแล้วก็เก็บหมด
กู
มา
คืนแล้วกูคืนแล้ว
อีเสงเคงไร้ประโยชน์แล้วมึงยังจะไร้ประโยชน์อีกเหรอเออมึงอยาก
แทน แทนเองอยู่ไหนอะ
แทนอยู่บ้านแล้วพี่แทนเกิดใหม่
จะสร้างสงครามที่นี่หรือไง อะไรพี่หมื่นกลับมาเร็วผมมีของมาฉลองให้การกลับมาของพี่หมื่นด้วย
ใช่ใช่ฉันกำลังจะปักฉันกำลังจะกลับไปอ่าพอไหนฉันกำลังจะไปฉัน
โอเค
กำลังจะกลับไป
โอเค
ฉัน
กลับมาได้ยังอ่ะ
กำลัง
เฮ้ยพี่หมื่นทำไมเสียงแผ่วอ่ะทำไมเสียงแผ่วอ่ะ
จะกลับ
พี่หมื่น พี่หมื่น
พี่หมื่นอีกแล้วเหรอพี่
ชิบหายแล้ว เป็นบ้าไปหมด สถิติลบอีกจะเห็นภาพร้อนอะไรก็ไม่รู้
มีใคร ขออาวุธจี
โอ๊ยเอาละฉันมีแบบแผนละวันนี้ ฉันมีแบบแผนมาฟังมาประชุมกันก่อนดีกว่าเร็ว
ประชุมอะไรวะเนี่ยเอาประชุมก็ประชุมวะ ไหนว่ามาเอาว่ามาว่ามาว่ามา
เราควรจะทำอะไรอะ
เอาละ เอามารอบกองไฟฉันจะบอกข่าวสารที่ฉันไปสำรวจมา
อ่าฮะ
เมื่อตอนที่ฉันเกือบแตกไปเอ้ยเมื่อคราวที่ฉันแตกไปแล้วนะ
อ่า อ่าอ่า
ฉันได้สำรวจถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
เออฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ มันเป็นหมู่บ้านที่สามารถฉันคิดว่าถ้าเกิดเราไปสำรวจหมู่บ้านได้เราอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกเราสร้างอารยธรรมกันได้นะ
อ่า
เข้าใจแล้วนั่นหมายความว่าพี่หมื่นต้องการจะให้พวกเรารวมกองกำลังกันและ ออกไปสินะออกไปต่อสู้อย่างนั้นเหรอ
ใช่เราจะต้องเสี่ยงภัยอันตรายแต่การเสี่ยงภัยอันตรายมันต้องมีรางวัลที่คุ้มค่านักแร้
ใครมีสมอ
มีเรื่องหนึ่งอยากจะพูดครับ
อ่ะฮะว่าไง
ไอประโยคที่พูดมายืดยาวเสียเวลาชิบหาย
ว่าไง
ย่อมาได้ด้วยตะเกียบกูไปเจอหมู่บ้านหนึ่งคิดว่าเราไปหาหมู่บ้านนั้นน่าจะได้ของมาเยอะ
<laughs>
แค่นี้นะก็
เอา
save เวลาได้เยอะชิบหายแล้วรู้ไหมว่าเกมเวลาเกมนี้มันมีค่าแค่ไหนฮะหลอดที่ยืนอยู่เนี่ยความร้อนมันก็ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ
เอาละ สหายบ่วง
เปรตได้พูดภาษาคนไม่เป็นหรือไงวะ
เฮ้ย ใครเก็บ stick
สายบ่วงนี้
ใครเก็บ stick กูไปอ่ะ
มา
มึงหยุดไอตัวที่เอา stick กู เอา stick กูไปคืนในกองไฟใหม่เดี๋ยวนี้เลย
ประเด็นก็คือมันก็ต้องหาไม้มาเพิ่มแล้วให้มีไฟเพิ่ม แต่ตอนนี้แม่งมืดชิบหายเลยขอนอนก่อนเถอะ พยาธิในตัวยังมีอยู่3ตัวตอนนี้มันน่าจะอ้วนพลีแล้ว
พี่ไม่บอกผมแล้วพี่ <laughs> ผมเป็นหมอไงพี่ลืมแล้วเหรอ
<laughs> เอ้ย
นี่พี่เห็ดตัวนี้ผมจะให้เห็ดตัวนี้เห็ดตัวนี้คือเห็ดตัวใหม่ของหมอเลยนะครับผมนี่พี่เห็ดดีด
แม่งเอ้ย โอ้
ผมตั้งชื่อว่าเห็ดดีดพี่
โอ้ชิต
คือสรรพคุณอันมีค่าของมันในเห็ดดีดนี่มันคืออะไรงั้นเหรอ
โหฟังให้ดีฟังให้ดีพี่หมื่นฟังให้ดีนะฟังผมให้ดีนะ
เอ๊ะ
โอ้
คือรับประทานไปแค่10
โหดมากเลยนี่
อันพี่ไม่ต้องนอนไป1 วัน
เฮ้ยสรรพคุณเยอะ
<laughs> แม่งดีชิบหายเลยว่ะ
ดีดจัดไม่ไหวเลยวิ่งแบบวิ่งเป็น
มาก
ไม่ได้จี้ไปอย่างเยอะเลยตาย
ม้า วิ่งไล่ไอ้หนูไอ้เห็นไอ้หนูว่าไอ้หนูมันวิ่งไวๆไอ้ตัวไอ้เม่นพี่มันวิ่งไวๆอ่ะกินอันนี้เป็น10 อันวิ่งตามแหละแซงมันได้เลยแล้วบอกให้มันมาท้าวิ่งแข่งอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยยายเจ้าถึงมีความรู้สงกรานต์ถึงมากล้นขนาดนั้นแล้ว
ของจริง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  เห็ดดีดเห็ดดีดตัวดีเลย
เฮ้ยสหายนายแสดงว่าแกเป็นหมอคิดอย่าบอกนะว่าไอ้10 ปี15 ปีที่แล้วอะแกเป็นหมอทำแยมาก่อนอย่างนั้นเลย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวหมอทำแย่หมอทำคลอดไอ้สัตว์พี่หมื่น หมอใช่ใช่ใช่ เป็นหมอทำแย่
พี่กิฟเล่นมาพี่สลับตัวกับผมหน่อย
อืม
แล้วมึงเล่นไปเลยกูยังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
ไม่ผมเริ่มเย็นคอแล้วพี่ตอนนี้คือถามตรงๆผมก็ยังเล่นไม่เป็นสักนิดแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ ยังถ้าเข้ามาก็ยังไปยุกหินอยู่เลยพี่กิฟต์มาดิ
เออมาเดี๋ยวได้
โอเคโอเคจอยมาเลย
พี่บวง
เอาล่ะทำการย่างเนื้อก่อน
คนใหม่ อีต้อนรับเด็กใหม่เข้าสู่ป่านรกจริงๆแล้วแกไม่ใช่เด็กใหม่แกคือคนที่ทำให้ฉันมาติดที่นี่ยังไงล่ะ
สวัสดีครับ อ๋อลองเฉยว่าต่อยพี่บวกได้เปล่าต่อยไม่ได้โอเค
กูว่าแล้วว่าเข้ามามันต้องต่อยทุกคนแม่งเข้ามามันจะต่อยอย่างเดียวมันก้าวร้าว
เอาล่ะมีหน้าที่อะไรฉันทำบ้างล่ะ
หน้าที่ของแก
คราฟทำการ
วิศว
ก่อนอื่นก็ทำการเรียนรู้ก่อนนะ
หน้าที่ของแกคือเป็นเด็กเก็บปลา
ใช่ใช่
ระบบ
ยังไงล่ะ
พี่ต้องทำการเรียนรู้ก่อน
เกมเนี่ย
พี่บวงเดินตามพี่
ได้
กดแท็บ
บวงแล้วเรียกพี่บวงว่าอาจารย์เขาจะสอนพี่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเรียก
อาจารย์บวงครับ
เอาล่ะ
ผู้ใหญ่เรียกผู้ใหญ่บวง
กดแท็บขึ้นมา
หาอะไรครับอาจารย์บวง
ฟังกูก่อนสิวะกดแท็บขึ้นมาไอ้เปรต
เดี๋ยวฉันขอนอกเรื่องก่อนนะอะไรคือ แผลที่มันมีใสๆ อยู่ตรงตัวฉันน่ะ
บัดซบ
แล้วมัน
อี
เอ้ย
ขยับได้
ตุยใสเหรอ
พี่ติดเชื้อพี่ติดเชื้อพี่หมื่นติดเชื้อกลับมาหาผม บันไลละ
เออ
ระยาก็ไม่มีด้วยถ้าสมมุติว่าเจอศพ
คำสั่งแรกก็คือ
พี่หมื่นหาศพ
ครับผม
พวกแบบศพสัตว์อะมันจะมีพวกหนอนแมลงอยู่เอาหนอนแมลงออกมาแล้วเอามาใส่
เรียนรู้วิธีการสร้าง Stone Axe แล้วก็ไปสร้าง Stone Axe มาซะขวานหินเนี่ย
ศพสัตว์สินะเอาหนอนแมลงมาใส่
Stone Axe
ใช่เอาหนอนแมลงมาใส่แผลนั่น
ฉันจะสร้าง stone axe เฮ้ยฉันอยากสร้างโบอ่ะ
ไอ้เฟรดเอ้ยบอกว่าให้สร้าง Stone Axe ไปทีละขั้นสิวะ
มึงฟังผู้ใหญ่บวงสิว่าเฮ้ย ไอเด็กเบรดนี่
อ๋อ stick and stone ขอรับฉันดูแล้วขอรับ
ใช่แล้วล่ะไปหา Stick and Stone มาซะ
หยิบ stick ฉันหยิบ stick ตรงนี้มา
หาได้แล้วก็ทำการ craft ขึ้นมา
แล้วมีขาปะมีคาบเราอ่ะ
เออเหมือนบ้านของชนเผ่าเลยว่ะ
เอ็งอยากไปว่ายน้ำกับปีรัญญาอีกรอบเหรอตะกี้มึงโชคดีนะที่ปลาจาระเม็ดไม่แดกมึง
กวนตีนหรือไงวะ
อุ้ย
ซะก่อนนะแต่ครั้งนี้กูจะบังคับให้มึงอยู่ข้างในนั้นจนกว่าปลาจาระเม็ดจะแดกมึงจนเหลือแต่กระดูกนะ พี่
เอ้ยดูนี่ดูนี่
เดี๋ยวนะ
ฉันเอาอาหารมาเพียบเลยดูสหายดูนี่ดูนี่
ไม่ต้องพี่ ไม่ต้องห่วงเลย
เฮ้ย
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยโอ้ย
นี่นี่สหายฉันเอาอาหารมาให้
<laughs> What the fuck is this shit?
ตกใจหมดเลย
อาหารมาให้อาหารมาให้
เสียงอะไร
เอาล่ะ ทำการปรุงให้ยับเลยพวกนี้
ปรุงมันซะ
เฮ้ยเฮีย
อะไร
มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
ผมโดนตัวอะไรจิกตีนไอ้เชี่ย แต่ดีที่เราเป็นหมอ
ทุกครั้งที่นี่น้ำไอ้นี่มันจะหายไปอ่ะ
บ้าเอ้ย จ้า
อ๋อนี่จะละ
เชี่ยเริ่มเหนื่อยเฮดดีช่วยด้วย
แต่ปกติฉันสูงใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นอะ
เห็ดดีพี่กินเห็ดดีเข้าไป
ก็
คือผมกำลังจะเป็นลมนอกสถานที่อะ
<laughs> คนป่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำอ่ะนาน
มันถึง
เฮ้ยไปเลย
มากแล้ว
เวลาที่เราต้องพาพี่เก็บไปสู่สมรภูมิพี่
ไปลุยกันเลยไปลุยกันเลย
อะไรอย่างนั้นแล้วก็
ใช่
เอาละ
พี่พร้อมแล้วพี่
ไป
กิ๊บ
มีขวานหิน
มองไปที่ฝั่งนู้น เห็นไหม
เห็นอะไรพี่
ไอ้เปรตที่มันมองเราอยู่น่ะ
<laughs>
เอาละได้เวลารับน้องแล้วนายอยู่ไหน
แป๊บนึงพี่ผม
โอ
กำลังจะ
้
เป็นลมผมกำลังจะเป็นลมแป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งบวกนะอย่าเพิ่งบวกนะ
ไป นอนเอาแรงกันก่อนแล้วกันนะตอนนี้
นอนทำไมนี่ว่าเรา
<laughs> มีดีเด้อ พี่กำลังกิน
พี่
coconut
ดูนี่ก่อนที่เราจะต่อสู้
milk อยู่ไงล่ะ
ผมจะ พวกเราต้องเอาเรื่องเอาชัยก่อนต่อสู้พี่
อย่าไปกิน dirty นะ
เอาล่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหม
ครับ แป๊บหนึ่งครับพี่
ไปเลย
อย่าพึ่งพี่
1 2 3
ไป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 
Holy shit กู
ไป
ไม่ก็กูยังไม่ได้แดก
ไป โดนไปแล้วแยกกันโดนไปแล้วแยกกัน
ยังไม่ทันได้แดกข้าวเลยกลัวเอ้ย
เอาล่ะทำการฆ่ามันซะ
ผมครับ
มันอยู่ไหน
เอาละไหนไหนมันอยู่ไหน
ฉันนำเอง
มาละ
สหายบวงมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ยังไม่ทันได้ปิ้งข้าวแดกเลยเว้ยเอ้
ไม่เห็นเหรออยู่ข้างๆเนี่ยฮะ
ไม่สายบวง
ย
เฮ้ยมันหลบได้ด้วยวะ
หลอนเฮ้ย สหายบวงหลอนแล้ว
เฮ้ย
สหายบวงเป็นบ้าแล้ว
ไหนพี่
มันเป็นบ้าแล้วสหายบวงเป็นบ้าแล้วเขาเห็นอาการหลอนนั่นไงเลือดรถ
เอ้า มันคืออาการหลอนของผมเองเหรอ มาซบเอ้ยจริงๆมันเป็นแค่ภาพลวงตา
โถ่เอ้ย
ผมว่ามันยืนจ้องผมมานานเป็นปีแล้ว
เชี่ยเอ้ย พี่บวง
อยู่ไหนได้ไหมตัดไว้อะ
เอาไปไหนวะเนี่ยพี่บวงไปซะแล้ว
เออใช่ต้องพันแผลที่ขาด้วยใครมีผ้าพันแผลบ้างอะ
พี่หมื่นดูนี่ดูนี่
ว้าวมีแต่อาหารน่ากิน
ดูนี่พี่ดูนี่ดูนี่ปูทั้งตัว
ล็อกไปไหนแล้วอะ
ปูทาราบะทั้งตัวเลยนะ
แบบโอ้
เอาทำไมปูมันเข้าไปใน เชียกูจะอวดปูทำไมมัน
อืม
ไหนขอดูปูหน่อย
นี่พี่ปูทาราบะทั้งตัว
เอ้ยล็อกหายอ่ะ
เอ้ย
แน่นแน่นเนื้อ
เชี่ยทุกคนมีอาหารเยอะมากเลย
เปรี้ยเปรี้ย
พ่อไหนพ่อไหนพ่อไหน
โอ้ล็อกอยู่นี่
สหายคลิปดูนี่สิสหาย
อะไรเนี่ย
ไหน
ดูที่ตัวฉันหันมาทางด้านหลัง
ทำไมอ่ะ ขออนุญาตกิน
ด้านหลังผู้ชายที่หัวโล้นเนี่ยดูนี่ ดูนี่นะ นี่
เฮ้ย ทำไมเองอาหารเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
พี่คิดว่าถ้าอย่างนั้นจะเทียบเคียงกับผมเหรอพี่ดูหอยทากที่ผมมีซะก่อน มันสามารถต่อกันได้เป็น อ้าล่วง เฮ้ยผมรู้แล้วว่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ผมรู้กิจกรรมดีๆแล้วว่ะ เราหยิบหอยทากกันไปคนละตัวไว้พี่แล้วเราก็ต่อกันแล้วใครที่ทำหอยทากร่วงต้องไปเป็นอาหารปิรันย่า สนใจปะสนใจปะสนใจปะ
เฮ้ยความคิดที่เข้าท่าดีนะ
มันเป็นโป๊กเกอร์
เออฉันชอบมากเลยความคิดนี้
เฮ้ย ฉันเพิ่งดูมือตัวเอง
เราหยิบหอยทากกันไปคนละตัวสองตัวพี่เราจะเริ่ม ทัวร์นาเมนต์ Snail Tower อันที่หนึ่งหรือยังล่ะพี่
Hell Green
มาพร้อมยัง
เกม หอยทากแห่งความมืดยังไงล่ะ
Hell Red Hell
ตื่นเต้นจังเลยมา
มา เราจะมายืนเรียงกันนะพี่แล้วผมจะโยนไม้ถ้าไม้นี้มันหันชี้ไปทางใครคนนั้นจะเริ่มก่อนแล้ววนขวาโอเค
นี่นะ
มา
เอาล่ะ
จับจองตำแหน่งจับจองตำแหน่งเลย นี่นะ
ได้เลยได้เลย
ผมจะโยนไม้นะ ไม้นี่จะเป็น้
ได
ผู้เลือกคนที่ได้เริ่มก่อน
ได้
<laughs> นั่นก็คือฉันเองสินะ
ถูกต้องแล้วล่ะพี่ปืน แล้วเราก็จะวนขวากัน
แล้วเราทำกันยังไง
วางเลยวางเลย กดวางหอยทากพี่ ถ้าใครทำหอยทากร่วง
เอหอยทากฉันลืมไปแล้วว่าฉันกดแดกไปแล้วนี่หว่า
ไอ้แดกหอยทากไปแล้วเหรอ
<laughs> ไอ้เวเลย
แม่ได้
แกแดกหอยทากมาทำบ้าอะไรเนี่ยมันสำคัญนะเว้ย
พี่มีหนึ่งตัว
เฮ้ยฉัน
โอเค
ที่มีสองตัว
จะมีหอยทากที่กินได้แบบสุกแล้วมาสิเอาละฉันเริ่มก่อนหนึ่งสองสามมาเราลอง
ได้โอเค เฮ้ยทำไมมันสลับตำแหน่งกันนะเดี๋ยวพี่กี้ไม่อยู่ตรงนั้นกูก็ต้องคนสุดท้ายเลยไอ้เหี้ย
ออกมา ฉันมาแล้ว
เอา วางเล็งให้ดีๆพี่
ตาใคร
ตาพี่อ่ะวนขวา เกมแห่งความมืดอ่ะ
พี่ว่าพี่ทำได้วะ
วางดีๆนะพี่ไหน
ขออีกรอบขออีกรอบได้ไหมอ่ะฉันต้องเริ่มเล่นอ่ะ
เล็ง ให้ตรง ลงพื้นไม่นับลงพื้นไม่นับต้องไปวางทับตัวก่อนต้องไปวางทับตัวก่อน
เอาแต่ฉันเห็นราวของแกแล้วสายกิฟไปเป็นให้ปาปริก้าแดกซะนะ
ถ้าวางทับตัวแล้วล่วงค่อยว่ากันแต่
มันยากเหลือเกินอะน้อย
มัน หยิบพี่หยิบไปวางไหม
ได้
หยิบไปวางไหมจนกว่าจะโดนเร็วเ
จนกว่าใจแกจะยอมแพ้ยังไงนะ
กมลงทันมันรอพี่อยู่หยิบไปสิวะ
ฉันอยากจะหยิบมันมากเลยเรื่องนะฉันหยิบไม่ได้นะมีคนบอก
กูหยิบให้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหยิบแล้วกูโยนให้ด้วยเนี่ย
in use
<laughs> แม่งเฮ้ยเกมลงทันเราจะรอแกอยู่แกจะช้าจริงเลย
ทำไมไอ้เหี้ยว่า in use คืออะไรวะ
หมูโต้ยูกิไม่ถูกใจสิ่งนี้หยิบพี่ อินยูดเหรอ
ฉันอยากหยิบมากเลยแต่ฉันพูดเลยเอาโอเคฉันได้ละ
นี่โอเคโอเคพี่
พอแล้วพอ
วางพี่วางตั้งใจวาง
ขอการแข่งขันนี้ทำให้ฉันดู
สหายกี้ไม่มีจดไม่มีจำบ้างเลยว่ามันวางยังไงแค่วางง่ายๆแค่หนีบสองนิ้วของเจ้าวางไปที่ตัวมันยังไงแล้ว
ลากมาวางพี่ ลากมาวาง
อ๋อนี่ปะวะ
เฮ้ย
คือถามจริงมึงแค่หยิบมาวางปกติมันยากขนาดนั้นเลยมันยากขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่ฉันไม่ขอ
อะไรที่มันหยิบมันมากขนาดนั้นเลยอะฮะ
นี่เดี๋ยวเอ็งลองวางให้ดูดิอยากรู้ไปทำไงวะ
มันก็แค่อันนี้แล้วก็วางไงพี่เอาล่วงเฮีย
ฮะ ฉันจะรอดูนายอาเธอร์
มิสเซเนลอ่ะ ก็แค่ต้องวางแล้วก็วางอย่างเงี้ยแล้วก็วางนี่ไงพี่เห็นเปล่าเห็นนี่ไหม
เฮ้ยอาหารสุกหมดแล้ว
เฮ้ย
มันวางเรียงกันติดอยู่ 3 อันแบบสวยงามแล้วคนที่วางคนต่อไปจะโดนเกมลงทันยังไงล่ะ
ทำได้อย่างไรวะเนี่ย
<laughs> ทุกคนต้องไปฝึกวางหอยทากกันแล้ว
พี่บอก พี่บอกไปนู่นพี่บอกไปนู่นแล้ว
ทำงานอยู่
โอ้
แม่งเคยมานั่งวางหอยทากอยู่เลย
<laughs> มันสำคัญด้วยพี่เพื่อที่เราจะได้เป็นสติแตกเราต้องมีกิจกรรมทำกันพี่
อาการอ้วกมันคือ
แล้วใครอ้วกวะเนี่ย
อาหารมันไหม้อะ
ไม่แล้วแดกเข้าไปทำไมอ่ะแล้วรู้ว่าอาหารไหม้อ่ะ
อาหารมันไหม้ เกไม่รู้จักคุณค่าของอาหารเลยสหาย
แล้วมันเป็นยังไงล่ะไอสัตว์มันก็อ้วกไง
ไอ้โง่หรือโง่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
นี่แกยังเลือกกินอีกอย่างนั้นเหรอแล้วติดอยู่ในป่าไอ้กลวกเปรต
แม่งเฮ้ยไม่เป็นฐานแบบนั้นจะแดกเข้าไปได้โง่ชิบหายเลย
เดี๋ยว
พี่ดูทิศไว้ดี
โอ้ยมีหินเต็มเลย
พี่บ่วงพี่ไอยพี่กิฟกูไม่ห่วงพี่หมื่นหรอกพี่กิฟ
เฮ้ย สหายกิฟข้างหน้าเร็วตามฉันมา
พี่กิฟพี่กดพี่กิ
ลากไป
พูดไปก็ไม่ฟังแล้วตอนเนี้ย
ฟกด F กด F พี่ กด F กด
กด F
F หรือยังมันจะมีนาฬิกาขึ้นเห็นป่ะพี่
สหายกิฟไปเห็นข้างหน้าหรือเปล่า
ถ้าสมมุติว่ากดลูกเลื่อนนะพี่มันจะมีทิศอยู่พี่จำเอาไว้นะว่าถ้าพี่หมื่นตายพี่ไม่ต้องสนใจแล้วทิ้งศพแล้ววิ่งกลับมาที่นี่
เฮ้ยมันเต็มเลยพี่หมื่นไปทำเหี้ยอะไรพี่หมื่นถอยมา
เดี๋
ไอ้เหี้ยกูกลับไร้สัตว์
ทิศของเรา
ยวสายกิฟ
มาตามมาแล้ว
คือ 51 West 51 West 19 South เข้าใจพี่51
มาตามมาไอ้พี่บัว
West 19 South
มันตามมาตุกดีเลยโอ้
อยู่ข้างหลัง
โอเคไม่น่าเรา
โหกูโดนทุบแน่เลยกูโดนทุบแน่เลย
ผู้ใหญ่ เราน่าจะเสียคนในหมู่บ้านแล้วล่ะครับผู้ใหญ่
กูโดนทุบแน่
เฮ้ย
ปล่อยให้ไอ้โง่นั้นไปตายกันสองคนซะพูดแล้วไม่ฟังเองอะ
กูเป็นหมอมาเพื่อรักษาคนโง่เนี่ยอาการโง่มันรักษาไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมัน
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เสียงเกรงเอ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาถึง
มันมา
มันมาจริงมันมาจริงมันมาจริงได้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 
นี่เลยผู้ใหญ่มันมา
ไอ้เปรตเอ้ยไปลากไอ้วัวมาทำไมวะ
ได้ได้ได้
เอาล่ะได้เวลาต้องสู้กับมันแล้วเข้าใจไหมไม่มีทางหนีแล้วสู้กับมันซะ
เฮ้ย
โง่เนี่ย
ไอ้ไหนมาช่วยเราช่วยเรา
มาสู้มาเร็ว
เสียงกองลบดังสนั่นได้เวลาบวกแล้ว
โอ้ย อูเร่อู
วิ่งเข้าไปทุบหัวมันนี่แน่นี่แน่มันหลบได้ มาสิวะไอ้เปรต
มาสิ
ไอ้หอกหักนั่นน่ะ
อูเร่
ไป
เล่นมัน
เฮ้ย
เล่นมัน ทำดีมาก
มีตัวมันวิ่งอยู่ขอรับโอ้
โดน
อู
นี่
เร่
นี่แน่นี่แน่
เหลือแต่หมัดไล่ผม
เฮ้ย
เอ้ยแพ้สนามเอ้ย
เฮ้ยเราเสียแพ้สนามไปแล้วเหรอนี่ไงล่ะผลของความสุขสันต์ของไอ้คนโง่มันไม่ยอมฟัง
โถ่ เออ
ไป
เฮ้ย
ผมโดนยิงผมโดนยิง
แตก
มันมีหน่วยพลธนูอยู่ข้างหลังเปลี่ยนวันหนึ่งเรียกว่าสอง
อย่าเลยตัว
ไอพี่หมื่น
ไหนพอดู
พอจะดูวิ่งอยู่นั่นพอจะดูวิ่งอยู่นั่น
ฉันจะช่วยชีวิตไอ้ไหนยังไง
ไอ้ที่ผมเหลือแต่หมัดแล้วผมเหลือแต่หมัดแล้วอู
ไหนฉันจะดูแล้วฉันจะดู แทงหัวมัน
เร่อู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 
แทงในหัวหมูเรือ
นี่แน่นี่แน่นี่
เร่ อูเร่อูเร่อูเร่
เราช่วย ช่วยแล้วช่วยแล้ว
คะแนนหมัดขึ้นรัวๆเลยพี่ฟีซบุ๊กหนึ่งฟีซบุ๊กหนึ่ง กูจะเป็นนักต่อยที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วสินะ
เออใคร สหายใครมีมีดบ้างเนี่ย
อย่าแล่เนื้อคนมาก
แม่งเอ้ยิจะแลเดี๋ยวคนไปอีกแล้วไอ้เปรต
น หยุดแล่เนื้อคนมาแดกเดี๋ยวนี้นะ
มีอะไรกินมั่งพี่บวง
หุบปากไว้ซะคนที่เดินตามคนโง่เนี่ยไม่มีสิทธิ์มาฟังคำพูดของฉันอีกต่อไป
ปากไปซะ ไอ้รู้ว่าแกก็แค่คนที่เดินตามโง่ๆไงแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ขนาดเดินตามยังผิดอีกเนี่ย
ส่วน
เดินตามคนโง่ก็โดนด่าว่าโง่
แกแหละไปหากระโปรงมาใส่ซะ
เฮีย
สหายกิ๊บมานี่มานี่เดี๋ยวฉันพาแกกินเนื้อคน
แทนนี่
เฮ้ยฉันได้ปลาแล้ว
บอกว่าอย่าไปกินไงเราไอ้เปรต
ฉันไม่กินฉันไม่กิน ฉันไม่กินเนื้อคนเด็ดขาดเลย
จะกินแล้วก็
แกอย่ามาเลือกกินอีกฉันจะเบิร์แกให้สหายกิ๊บแกเลือกกินอย่างนั้นเลยแกดูซะถ้าเกิดแกไม่กินก็จะตายอย่างเขียดยังไงล่ะนี่มันคือเอาตัวรอด
หลอนยาแน่นอน
กินซะ
แล้วเอาปลาแรกไงวะเนี่ย
เนื้ออย่างอื่นก็มีตั้งเยอะอย่ากิน
อ๋อ
เอาละสหายกิฟกินทั้งหมดเลยนะอาหารดีโปรตีนสูง
ฉัน ไม่อยากกินเนื้อคน
สหายกิฟดูนี่ดูนี่ซะ นี่
<laughs> แต่พี่มือแดกคนไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว
ภูมิใจมากเลยนะแดกคนเนี่ย
ไอ้เหี้ยกระดูกคนแบบลอยกันเลยอะ
เดี๋ยวมันหิวหิวมันก็หันมาแดกมึง
พี่กิฟพี่ฟังผมนะผมขอหน้าตบไหล่พี่หนึ่งทีพี่คือคนของหมู่บ้านเราผู้นำของเราคือผู้ใหญ่บวง
โอเค
และหน้าที่ของพี่คือสุดยอดวิศวะที่จะสร้างสะพานไปสู่อีกฝั่งไปสู่โลกใหม่เข้าใจไหมนั่นคือหน้าที่ของพี่ ส่วน
รับทราบครับผม
ในคนซ้ายเนี่ยเป็นคนบ้าผู้ใหญ่ไม่ได้รับมันเข้ามาแต่มันเป็นคนบ้าที่หลงเข้ามาในหมู่บ้านเราทำอะไรไม่ได้โอเคไปสร้างสะพานของพี่ซะไปท้ายหมู่บ้านเราเจริญ
อ่า
ฉันแดกเนื้อมนุษย์ไปเหรอเมื่อกี้ ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะพี่บวง
ฮะ
นั่นแหละถ้าแดกเนื้อไม่รู้จะหูแว่วบอกเลยว่าอย่าแดก ไม่ฟังนี่เปรตดิ
ฉันก็นึกว่าเนื้อที่ฉันย่างไว้ ไอ้เหี้ย
อ่านชื่อสิว่าก่อนแดกอ่านชื่อด้วย
เนี่ย
สหายคิดถ้าเกิดแกกินไม่พอฉันวางเนื้อมนุษย์ไปเพิ่มอีกสัก5 ชุดเลยนะ
ฉันได้ยินเสียงหลอนตลอดเวลาเลยฉันไม่เอาแล้วอ่ะ
ใครเอา human meat มาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย
เออฉันวางโล่สหายกิฟเผื่อสหายกิฟจะไม่ไหวแล้ว
ไม่เงยเอาไปทิ้งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าฉันกินนะ
อย่า
เดี๋ยว
หุบปาก
แล้วพอกินสุดท้ายเป็นไงไอ้เหี้ยพอกินสักพักหนึ่งแล้วใครก็ช่วยฉันด้วยหมอช่วยฉันด้วยนั่นไง
โอ้ยฉัน
สมควรตายนะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันขาดคำเลย
เอาเสียงหอหลอนหูออกมาจากไงเนี่ย
คือสิ่งที่พี่ต้องทำคือกินอิ่มอยู่ดีอะพี่แล้วก็นอนแค่นั้นเอง มันจะมีเห็ดอยู่เห็ดสี น้ำตาลเห็ดสีน้ำตาลกินแล้วจะช่วยเห็ดสีน้ำตาลเล็กๆนะ กินแล้วช่วยให้หายหลอน
เอาเลยฉันไปล่าสัตว์ก่อน
อ๋อ
อยู่ตรงท่อนไม้
แล้วเดี๋ยวฉันมา
ไอพี่หมื่นมันแดกมันไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยวะ
อะพี่ มันอยู่ตรงท่อนไม้โคนไม้
มันแดกมันก็เป็นแต่มันทำเป็นไม่ดีนั่นแหละ
มันแดกแล้วมันเป็นแต่มันเป็นแล้วมันไม่คุยกับเสียงไงมันหลอกมันเป็นคนบ้าพี่คือคนบ้ามันคุยกับตัวเองอยู่แล้วอ่ะพี่เป็นคนไม่คุยกับตัวเองอ่ะพี่ไปกินทำไมอ่ะ
คือสายกินจะไปฟังไอ้พวกผีพราย
เฮ้ยแต่
มือแหละผีพายไอ้เหี้ย
นอกคอกมาพูดเลยเรา <laughs> เราจะต้องรอดไปให้ได้สายกิน
ผู้ใหญ่ผมจะเอา ไอ้นี่ใส่ไว้ เอาล่ะ
ถ้าเรียกจะบทก็คือ
ผมปลูกต้นส้มเอาไว้ตรงที่ตรงแปลงปลูกอันเดียวของเรานะห้ามกดขุดขึ้นมาเด็ดขาดนะไออันเดียวที่มีให้กดคือการกดขุดถ้ามึงกดคือกูจะฟาดหน้ามึงแล้วกูจะกำหมัดสัตว์เลย
กดตัว F ขึ้นมา
ไหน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 
อะไรนะ
แล้วผมต้องผมขาดไขมันกับคาร์โบไฮเดรต
อะไรคือการขุด
ไขมันกับคาร์โบไฮเดรตมันหายากอยู่แล้ว
คือเอาง่ายๆนะคือไม่ต้องยุ่งไม่ต้องพยายาม
กับน้ำมัน
ไม่ต้องพยายามหาทางนั้นไปทำในสิ่งที่มึงทำดีที่สุดครับพี่หมื่นไม่ต้องมา
<laughs> ใช่ไหนคือบางทีฉันอาจจะมือพลั้งมือเผลอยังไงแต่เรารู้ก่อน
โอเคนั้นเราไม่ต้องมีอะไรมากเราก็
รู้เป็นก่อนมันยอดดี
ไม่รู้ นอนละ
ผมไปแล้วเจอกันทุกคนว่ายน้ำก่อน
เจอกันเจอกัน
เดี๋ยว save ด้วย
จะไปสร้างต่อ